สวัสดีค่ะ พี่น้องลูกข้าวเหนียวคืนถิ่นจ้า พ้อกันมื้อนี้อีกแล้วพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามแลงๆอีกคือเก่าค่ะ มาทำภารกิจพี่น้องค่ะ เลี้ยงงัวอีกคือเก่าค่ะยามตอนบรรยากาศแลงๆมาปล่อยงัวกินหญ้าเนาะค่ะ นี่มื้อนี้มามุม มุมต้นมะพร้าวคือเก่า เปลี่ยนโตได้พี่น้องมื้อนี้ มากับนางสำลีค่ะ พุ่น พุ่นค่ะนางสีนวล โอ้ยบ่แม่นนางหูแวง นะคะ เพิ่นไปอยู่มุมพุ่นมื้อนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนโตมื้อนี้เอา เอานางสำลีมากินมุมนี้นางสำลีกินหญ้าเก่งค่ะ พี่น้องจ้า กินแบบ อือหือบ่เงยหูเงยตา บ่เงยหัวเงยหาง กินเบิดมือเบิดเว็น นางสำลีสีขาว กินอย่างเดียวค่ะ สวัสดีครับ ตัวนั้นมากับใคร อ๋อ นี่นางสำลีสีขาวพี่น้องจ้า โอ้ย แหน่แหน่แหน่สำลี อย่าไปกินต้นไม้ไหมล่ะ สำลีถ่ายรูปหน่อย ท้องได้หกเดือนแล้วค่ะนางสำลีนี่ ถ้านับบ่ผิดนะพี่น้อง <laughs> ถ้านับบ่ผิดนางสำลีนี่ท้องได้หกเดือนแล้วเนี่ย ไม่มีการซาวเพศไม่รู้ลุ้นเอาอย่างเดียวค่ะ พี่น้องค่ะ กินยาดีขนาดแม่นี่ อุ้ยล่ำแล้วคุณพี่น้องค่ะ แหวนพลอย อยู่ผัวกับนางพีม เล่นค่ะ แดดกับพ่วมกำลังอั่นโฮมๆแล้วพี่น้องจ้า พอดีละบรรยากาศมา พอดีเป็นตาปอยงัวเลี้ยง งัวกับพอดีคอยเล็บหญ้าเมื่อค่ะ ฝนว่าสิตกก็บ่ตกซะมันเนาะจ้าพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องฝนตกกันบ่เนาะค่ะ สกลหึมๆมาอยู่หันบ่ตกเด้อ อืม ต้นไม้ก็เหี่ยวแห้งจัง เนาะ นั่งก่อนละพี่น้องเอ้ย แม่นิ้งแก่เสือกหมดแล้ว นั่งสีนวลหันกับแก่เสือกขึ้นกัน เอ้ย สีนวลมานี่แล้ว โอ้ยสำลีอย่ามาใกล้แม่นะลูก นั่นเพื่อนอยากอิ่มละพี่น้องอยากย่างละ ตัวใดอิ่มก็นอน เฮ้ย ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะ เป็น วิธีที่แบบ สงบสุขไปอีกแบบหนึ่งค่ะ นั่งแบบเรื่อยๆเฉยๆบ่ได้คิดหยังมาก <laughs> เป็นวันพักผ่อนวันหยุดที่แบบ คุ้มค่าค่ะ ขมัวได้กินอิ่มคู่มื้อก็ดีใจเนาะพี่น้องเพิ่นสิได้อ้วนๆ เสียงเพิ่นกินน่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ เออนางสีนวลอย่าไปกินต้นกล้วยพี่นะ สำลีงัวคู่บุญเด้นี่ค่ะ เป็นวัวตัวแรกที่แม่หนิงอั่นซื้อนำกันกับพ่อใหญ่วุฒิค่ะ ไปเฮ็ดงาน เป็นเป็นงัวตัวแรกเลยที่ซื้อเป็นของตัวเอง นั่นเดี๋ยวพี่น้องลูกเพิ่นนี่ลูกนางสำลี เจ้าสีชาติเป็นล่ำปีไหมคะพี่น้อง อันพ่วมเป็นขึ้นอีกไหมคะ รอดตายจากล่ำปีมารอบนึงรอบนี้จักสีจังใด สีชาติเอ้ยทำไมเองถึงไม่หายนี่ เมงโทรหาหมออันนั้นอยู่ค่ะ เพิ่นสิมาเบิ่งให้อยู่โอ้ยมาชนแม่ทำไมนี่ เบิ่งนะพี่น้องเป็นล่ำปีขึ้นอีกแล้ว สีชาติดื้อคือหยังนี่ มันกินนะ ขี้ดื้อใหญ่ หุ่นว่ามันพี่หมี่จอยแท้แม่แม่บ่ให้กินนมได้ค่ะเนี่ย นางสำลีอ่ะ ว่าแต่เพิ่นเริ่มผสมมาบ่ให้ลูกกินนมค่ะเนี่ย สีชาติอายุแปดเดือนค่ะความจริงมันต้องโตใหญ่กว่านี้เนาะพี่น้อง แม่เพิ่นเพิ่นบ่ให้กินนมมึงนะ โอ้ยไปโดนอะไรมาเนี่ยสีชาติเอ้ยขี้ดื้อเอ้ย เป็นแผลเดี๋ยวแม่ใส่ยาให้เด้อตอนเย็นเด้อ มันนะแผลเป็นเก่ายังไม่หายเด้อค่ะลำปีนะ เริ่มขึ้นอีกแล้ว จังมาโทรให้หมองัวมาเบิ่งอยู่ค่ะ เพิ่นว่าสิมาเบิ่งให้อยู่วันจันทร์พุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งนะแผลเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังเพิ่นไปใกล้ลวดหนามนี่นี่พี่น้อง ลวดหนามขูดเพิ่นนี่เนี่ย เดี๋ยวแม่ใส่ยาให้เด้อตอนเย็นเด้อ อืม เออบ่แม่นมันตวบต้นบัก พร้าวข่อยแล้วบ่พี่น้องเอ้ย นะ มันยังดีอยู่น้ำสองสาวนี่แหละค่ะ คำคำจักหน่อยจึงจะไล่งัวเข้าบ้าน เดี๋ยว มันสีเงาเนาะค่ะพี่น้องคลิป ไปแล้วค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ลูกข้าวเหนียวคืนทีในเด้อค่ะพี่น้องค่ะส่องหน่อยๆของเฮา คลิปนี้มันนิ้งลาพี่น้องไปซ้ำนี้สวัสดีค่ะ